สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ JokerHIP นะกลับมาต่อใน Bully Scholarship part ที่ 8 นะ เราไปเริ่มภารกิจกันเลยนะ Start Last Minute Shopping นะโอเคไปเลยครับ Last Minute Shopping เนี่ยก็มาช่วยหมอนี่เหรอ โรงอาหารมันเป็นอย่างนี้นี่เองเนี่ยโอ้โห
Nice.
Ah, shut up, kid.
ดีนะที่กูไม่แดกของ โรงเรียน
It adds flavor to it. You want to give it a go?
นี่แม่ครัวโรงเรียนเป็นอย่างนี้เนี่ย
Sure. Try and get some bits in it.
I've got performance anxiety.
แล้วป้าทำอย่างนั้นทำไมล่ะ
<laughs> Get used to it, kid.
แหม แล้วใครจะกินล่ะน่ะถ้าใครมารู้เนี่ย
You're a man. It's all downhill from here, my friend.
อัดคลิปลงโรงเรียนดีไหมเนี่ย
Anyway, what do you want?
Nothing.
ดูสภาพ
The head sent me.
He did?
ครัวในโรงเรียนนี่
Oh,
นะ
yeah! I need you to go to town and pick up some meat and other things for me.
แย่เลย ฉันต้องการ ให้เธอ ให้นายไปเอาผักไปเอาเนื้อไปเอา
<laughs> Otherwise, I'm gonna have to put one of Ms.
อะไรอย่าง งี้ นะ
Phillips' cats in the casserole again.
โอเค
Okay.
โอเคป้า
<laughs> Let me see.
ทำไงต่อ
I need some meat from Yum Yum Market.
เนื้อ จากยำยำ มาร์เก็ต
Oh, and a razor from the barber's for my stash.
อ่าฮะ
And, oh yeah, some new knickers from Worn In. I've had these on since last term.
อ่าฮะ โอเคป้า
<laughs> Hurry up! Go, take my bike.
เร็วๆสิ
It's that fine machine out there by the school gates.
เอา จักรยานของฉันไปนะ จะได้ปั่นจักรยานแล้ว
Right.
เก่งเท่เปล่า
Gross.
ดีนะมึงไม่ถุยลงไปด้วย ดูโรงเรียนตัวเองให้ดีแล้วกันนะ ดูไปดูที่แม่ครัวเป็นอย่างนี้หรือเปล่า <laughs> ระวังจะกินมาโดยไม่รู้ตัวแล้วจะมาอ้วกทีหลังนะ <laughs> โอเค แม่ครัวคนนี้จะต้องการของแล้ว เราจะต้องไปเอาของแล้วเราได้โอกาสได้ขับได้ปั่นจักรยานไปด้วย ยำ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 นี่จักรยานแม่ครัวไปเลยน้องสาวไปนะไปด้วยกันไหม ไปไงวะเนี่ยขับไงวะ ปั่นปั่นปั่นอ๋อกด W ย้ำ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 เอ้ยนี่ดิฟดิฟดิฟ โอเค ปั่นปั่นไปทางไหนวะเนี่ย ทางนี้เหรอทางนี้ได้ปะ อุ้ยจักรยานชนจักรยานแม่ครัวนะเอาให้พังนะแม่งทำอะไรให้เอ้ย ตะกี้มันให้เก็บ rubber band ได้
Sweet.
sweet 8 อันแล้ว rubber band ไปเลยซื้อหมอบวู้ ภูเขา ลูกนี้ ไปเอาของให้แม่ครัวกันหวังว่าอาหารมันคงจะอร่อยนะแต่กูไม่แดกแล้วแหละ อุ้ยตำรวจตำรวจ <laughs> มันปั่นอ๋อ รู้โอ้ยเป็นไง ชนไปเลย ยำยำมาร์เก็ตโอเคมาเอาเนื้อที่ร้านนี้เนี่ย แม่ครัวชื่ออะไรไม่รู้ แต่ที่รู้ๆกูไม่กิน ข้าวที่โรงเรียนแล้ว ดูโรงเรียนตัวเองไว้ด้วยแม่ครัวเป็นงี้ไหม <laughs> ถ้าเป็นอย่างนี้ก็อร่อยกันแหละ นะ
You are lucky, my friend.
อะไรเนี่ย
No way
Better collect this.
เอ็ดนาเลสมีดเหรอหรือไม่รู้ที่อะไรสักอย่างมั้ง จักรยานเอาให้พังนะเดี๋ยวไปพ่นสีด้วย สีไม่จ้ามไง <laughs> แหมเอาของเสร็จแล้วก็ ร้านอะไรเนี่ย ลงสิ โอเค
What's up?
What's up boy
People leave stuff lying around everywhere.
แป้งนะ Laundry ใช่ไหม Back of Laundry เฮ้ยไม่ใช่ดิผงซักฟอกก็เปล่า นะ Use the bus stop to get back school quickly อ๋อไม่อะ แล้วโรงเรียนกูอยู่ไหนวะเนี่ย โรงเรียนไปทางไหนวะเฮ้ยถอยดิน้องถอยพี่รีบ ปั่นแข่งกันมาเอานี่ดีไม่ต้องวิ่งแล้วปั่นจักรยานเข้าไปเลยนะ Return to Edna with the item กลับไปหาเอ็ดนาด้วยของนะโอเคกูจะปั่นจักรยานเข้าโรงเรียนเลยแหละ แจม มาแล้วว่าไงทุกคนฉันมีจักรยานคนเดียวในโรงเรียน นี่จอดแม่งแบบ hardcore
Have you ever
ให้ใช้ผิดคนแล้ว
been in love?
ต่อไปนี้ถ้า ตอนพักเที่ยงจะไปกินข้าวไปกินนอกโรงเรียนนะ
I can't believe
เอามาแล้ว
You better use that meat soon. The clerk said it expires at midnight.
หวังว่าอาหารที่นี่คงจะอร่อยนะ
Yeah. Nonsense.
กินกันให้อร่อยเลย
Eaters at Bullworth, it'll last for a month.
ถ้า อาหารแบบนี้ก็ไม่ไหวเหมือนกันนะ แม่งสั่งขี้มูกลงไปฮัดชิ่วลงไป
No sweat.
You unlock the prep challenge Prep challenge คืออะไร คืออะไร Complete the challenge and you will earn a new safe location อ๋อ
Yes.
พวกของดีนะเนี่ย มีใครให้ช่วยมั่ง เฮ้ย
Hey, Jimmy, how fast can you stuff losers into lockers?
โอเค
Yeah, I guess so.
Cool, thanks.
อือฮึ Stuff two student into locker อ๋อ เด็กนักเรียนอะ แล้วกูจะทำยังไง หลบก่อน
That better not be gum.
หลบก่อน มองไม่เห็นนะเด็ไม่รู้เลยไม่รู้เลย Stuff two student จะทำยังไง มันไม่มีใครนะไม่ทำแล้วนะ ไม่ทำแล้ว ไปดีกว่า กับห้องนอนเนี่ย จะให้ทำยังไงโอ้แต่ quest ข้างนอกนี่เยอะจัง นะ quest เยอะจริงๆครับ นี่ตัว H นี่คืออะไรเนี่ย ตัว H H อย่าบอกนะว่าได้เรียน skill ใหม่อะแจ่มเลยนะ A little help to การช่วยเหลือความช่วยเหลือเล็กๆน้อยๆครั้งที่2เนี่ยเอามาให้แล้ว
Just what I wanted.
สอนมวยหน่อยดิ
I suppose you want to train again.
โอเค ได้เวลาต่อสู้แล้ว ปึ๊บ leg sweep นี่นะปลดล็อกท่านี้ ดีจะได้เอาไปใช้ในชีวิตประจำวัน ขอบคุณมาก ช่วยแบ่งปัน
Help me, please?
อะไร
Jimmy,
Take charity back to the girl dorm
I need to get back to the girls' dorm.
Why not?
โอเค
Will you please walk me home?
มา โอเค มา เดี๋ยวจะพาไปที่ห้องนะ ผู้หญิงคนนี้ต้องการให้เราพาไปที่ห้อง มึงมาดิ ก็มาดิ เออ อ๋อ เราต้องเดินไปด้วยกันเนี่ยเดินจับมือ จับมือแล้วก็เดินไปด้วยกัน อะไร เฮ้ย มึงจะต่อยผู้หญิงเนี่ย มึงเป็นคน
Swear she got
ยังไงวะ
and she's like
ให้หมดเลยเนี่ย3เดี๋ยวยืนต่อแถวไว้ก่อน ต่อแถวไว้ก่อน
What are you doing down there?
ต่อแถวไว้ก่อน มาดิ จะยืนทำไม มาให้หมดเลย ไอ้พวกนี้ต่อยผู้หญิงเหรอ มึงต่อยผู้หญิงเหรอ นี่หักแขนนี่ ชอบแกล้งผู้หญิงใช่ไหม นี่ ปรับ ไหนลองวิชา อ๋อไม่ใช่ ลองวิชาเตะตัดขานะฮะ ไอ้พวกนี้ ทำไมมึงต้องแกล้งผู้หญิงด้วยหืม นี่ผู้หญิงเชียร์นะขึ้นของขึ้น ต้องโชว์เพาผู้หญิงเชียร์ ไงเก่งปะเตง ปะจับมือเดินไปด้วยกัน
You see Maddie making herself sick in the toilets again?
ไม่ได้เป็นไร กัน แต่แค่ช่วยเหลือเธอ
I never tell a lie unless it's a white
พาไปที่ห้องไปที่หอพักหญิงนะ วิ่งไม่ได้เหรอทำไมต้องเดินเสียเวลาฉันนะเนี่ย <laughs> 3 ทุ่มแล้วเนี่ยใกล้ถึงแล้ว ค่ามาส่ง200อันนี้น้อยแล้วนะเนี่ย ผู้หญิงยังคิดตังค์คิดดิ
It was nice of you.
10 เหรียญไง เออดีมาก Start Diary คืออะไร ทำดูครับ The Diary ร้องไห้ทำไมอะเธอ
Hey, Beatrice, what's wrong?
เป็นไรเหรอ
Two things. Firstly, my cold sores are totally acting up again.
What? Ew, gross.
หืม
Secondly, Mr. Hatrick saw me writing in my diary during class, and he took it and he locked it in his desk. And he says he's going to give it to the principal tomorrow.
อือฮึ
If anyone sees what's in there, I will just die.
อือฮึ
It's really personal.
Yeah, well, nothing like having the whole school know your deepest secrets.
อือฮึ มัน ซื้อเรื่องส่วนตัวมากเลย เหมือน ไดอารี่หายนะ
Makes your teenage years go by in a flash.
สมุดไดอารี่หรือเปล่า
Yeah, well, you'll soon find out.
Me? Why?
In the diary, I talk a lot about you and me.
What? There is no you and me.
Yeah, there is. See, first you rescued my notes from Mandy, and
<laughs> เราจะต้องไปหา นะเพราะว่าอีนี่มันเขียน เรื่องเรากับมันกับ
then we fell in love, and you brought me
Oh.
จิมมี่
flowers and wrote me poetry and showed this kinder, sensitive side that soon the whole world is gonna know about. We're like doomed lovers. Enough.
ไปเถอะไปเถอะไปเดี๋ยวไปหาให้ Enter the school through the rear window เนี่ย
Sleep to 4.5 hours a night.
ต้องไปกูอีกแล้วใช่ไหมเนี่ย ที่ไหนเนี่ย ที่ไหนไม่รู้เนี่ย
Oh, it's
ให้เข้าไปตรงไหนเนี่ย อีฉันก็ไม่รู้สินะ ตอนนี้5 ทุ่มแล้วนะ ข้างบนนี้หรือเปล่า น่าจะใช่นะฮะ เอาแล้ว5 ทุ่มแม่งไล่กูแล้ว Windows ตรงนี้หรือเปล่านะ อ๋อขึ้นไปตรงนี้นะ โอเค เยี่ยม เก็บของด้วย G&G card เปิด เปิดดิ เปิดหน้าต่างไป จิมมี่ สวย ทำได้ดี Check the math room โอ้ยโอ้ยโอ้ยจานมาจานมาจานอย่าทำผมอย่าทำผมอย่าทำผมไม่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 สเก็ตบอร์ดนี้แม่งเลย ไปดูนะว่ามันมีกุญแจหรือเปล่า เช็คดิ เช็คดิ Get diary อ๋อไปเอาไดอารี่มานะ แม่ง นี่ That's new Jimmy boy is so bad bad teeth bad hair <laughs> จิมมี่แย่ ฟันก็ไม่ดี ทรงผมก็แย่กลิ่นตัวก็เหม็น <laughs> นี่มึงเขียนเรื่องกูใช่ไหมโอเค ช่างแม่งอะผมไม่อยากรู้อะ Beatrice Diary โอเค มันคิดยังไงเราก็ไม่รู้นะ ช่างมันเถอะ กูที่รู้กูไม่เอามึงแน่ๆ ไปแล้วครูปุ๊บ เยี่ยม เอาไดอารี่ไปให้บริทริกเบเตรดเบเตรดอะไรสักอย่าง ยู่อะไรล่ะ ยาม เป็นแค่ยามอย่ามายุ่งกับนักเรียน รู้จักไหม
There you are. Did you get it?
มาแล้ว
Yes, I did.
เออ เอามาให้แล้วเนี่ย
Much.
ไม่มีอะไรที่จิมมี่ทำไม่ได้ จูบอีกแล้วเหรอ โอเค
Thank you for being my partner for this
ได้เงินก็ ดี ได้จูบด้วยแจม
project.
I always knew I could do it.
เออ เจ๋งไปเลยนะฮะ ไป เป็นแค่ยามอ่ะ อย่ายุ่งเรื่องนักเรียน ไปแล้วเอ้ยวิ่ง เจ๋ง ไปดีกว่า เอาของเลยเอาของหมดของหมดนะ เอาระเบิดอะไรมาเก็บไว้นะ เยี่ยมโอเคครับ part นี้โจ๊กฮิปขอลาไปก่อนใน part ที่8นะฮะ ถ้าชอบก็กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะอย่าลืมนะ วันนี้ขอลาไปก่อน เหนื่อยจังไปเหนื่อยจังเว้ยขอลาไปบ๊ายบาย